เป็นแฟนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็เชื่อ
ณจนถึงวันนี้แล้วก็มันเหมือนว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วค่ะ มันสนิทกันมากแล้วก็เหมือนแม่เอไปไหนแกก็ชวนไปด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคิวตรงกันส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจอยกันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ตอนนี้สามารถร้องเพลงได้หมดค่ะ ทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ค่ะ เฮ้ยเพลงใหม่ล่าสุดโง่โง่
ใช่ อะไร
แฟนโง่โง่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วนี่พูดถึงใครบ้างคะเนี่ย
พูดถึงตัวเองด้วย
อ๋อเหรอ
รวมด้วยเพราะเราก็เคยอยู่ในแก๊งนั้นเหมือนกัน แก๊งที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ
สถานการณ์
มันยากนะ ความรักอะ่ะ
อ่า
เป็นแฟนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็เชื่อ ซื่อเกินไปต้องกลายเป็นเหยื่อ ให้เธอย่ำยีหัวใจ แค่คนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็ได้ เหนื่อยกับการต้องนอนร้องไห้ ที่ทนอยู่กับคนหลายใจ อย่างเธอ แฟนโง่ๆเนี่ยมันพูดถึงเรื่องราวของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปตกหลุมรัก ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วโดนผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เรียกว่าอะไรเหมือนเขาไม่แน่ใจไม่มั่นใจ เหมือนเขาเคยมีแฟนเก่า แล้วเขาก็คบกับหลายคน แล้วได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
อ่าซับซ้อนมาก
กลายเป็นว่าเราไปรักเขาจริง ๆ แล้ว เราก็โดนเหมือนเรา โดนทิ้งอะ
อ่า
เราเหมือนจะถูกเลือกแต่ไม่ได้เลือก
ค่ะเออ
ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของตั๊กแตนนะคะ ชื่อเพลง
อ๋อเห็นไหมเขา
เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน <laughs> เรามาเป็นกองเชียร์
ค่ะ
ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของตั๊กแตนด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าแฟนโง่โง่นะคะ ทาง YouTube ตั๊กแตนชลดา Official นะคะ
ก็ได้ เหนื่อยกับการต้องนอนร้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ